สวัสดีครับผมรายการ Kiatnamkin ครับผม วันนี้กับมากับทีมงานครับ อวนแดง มาลากอวนแดงครับผม ที่มากับ
ภาษาอีสานก็ได้
ครับเอาไปเอกครับเอกคำเตยครับผม
ผมเอกคำเตยครับ
ครับผม อันนี้ ทีมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อิเล็กทริกครับผม โอ้สอนครับพี่น้องครับ ปลาเพียบเลยครับ ปลาซิว
โอ้หลายหลายหลาย
บาทแรกครับบาทแรกครับ อันนี้บาทแรกครับผม
ไปเรื่อยๆเขาย่างบ่ได้มันลื่นมันลื่น
ไปเลยครับไปเรื่อย ทีมงานครับผม Kiatnamkin
ขึ้นตังขึ้นตังขึ้นตังเสาขึ้นมึงมันไอ้นั้นล่ะตังขึ้นตังขึ้น
จับรัดนะแม่
จับรัดปลาเลยปลาเลย
โอ้ยมันยังบ่ได้ดอกเอาฮุบไปเลยนี่ เอาฮุบไปเลยนี่เหี้ยได้ไปเสียกระมังไปเลย
โอเคครับ เอา ไปเสียอยู่เพื่อนกันเลย
เสียเวลาไหน ครับไหน
โอ้ย
เอาน้ำใส่ผม
โอ้ยมันจังบ่ตายหรอวะ
มึงเอาน้ำใส่ผม
มันจังบ่ตาย
หลายอาจารย์จะบอก
โอ้ทีมงานครับทีมงานกำลัง
มันบ่ตายหรอวะตั้งน้ำใช่ไหม
เดี๋ยวเอากระมังเอาก่อน บอก ไปหมดเลย
คือว่า มาเล่นให้มาครับคือว่ามันยังบ่ไหลประเด็น
เอาพอบ้านไม่บ้านไม่ บ้านไม่บ้านไม่
ไปไหมเอา เอ้ย ตรงนี้ว่าเป็นอย่างดอก ได้อยู่ เอาบาทสองครับ เที่ยวสองเที่ยวสองบาทสองครับผม
ตัวนี้กุ้งบ่เห็น
บ่ตียี่ฝ่ายบ่
เอาอะไรที่เนี่ยยิงปลา
ลงมาเอา
โอ้จับอยู่จับอยู่
ตากล้องก็จับขึ้นกล้องยัง
ย้อนใส่ครับย้อนใส่
แกมแกมแกมแล้วแกมแล้ว
มดแดงเด้
มดแดงมดแดงเอามดดำกันได้เนาะ
มันหืด มันเป็นมดหืดเลย
บ่ใส่ว่าเซ็ตกล้อง
โอ้โห ยังไม่ถึงมือ
เดี๋ยวโอ้แซ่บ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  อันนี้บ้านไป
โอ้โห ไอเอกของเขาครับพี่เอกคำเตยสุดยอดเลย กลืนเลยบ่นี่ กลืนเลยบ่
พวกมาป่าไป
จะขายที่ไหนอันนี้ครับของแท้ของ โอ้
นี่แซ่นะ
น้องครับสดๆครับพี่น้องสดๆ
เอาสด
สดจากบ่อครับผม
โอ้ยก้อยปลาซิวพี่น้องก้อยปลาซิว
นี่แหละเขาเรียกปลาบูครับนี่ปลาบูคำ
อันนี้ปลาบูบ่
ปล่อยมันปล่อยมันบอกปลาบูน้อย
เอาบาทหนึ่งครับบาทหนึ่งหนึ่งถ้วยครับ
มันเอาไทย
หนึ่งถ้วยเด้อ
บาทหนึ่ง
อันนี้
เป็น
เป็นสระแรกครับสระแรกหนองแรกต่อไป ต่อไปที่ไหน
คลองเหมือน
เอานั้นสุดยอดกว่านี้อีก
ตัวนี้อีก
โอ้โห
นั้นครับอันนี้มันแค่
เที่ยวเดียวได้ครึ่งกระมังหมดนะ
ครับผมตอนนี้โอเคเลย
โอ้โหโอเค support ครับผม
เอาตัวใหญ่กัน
เอาจากบ้านนี่มาพอ
พอแล้วดีไหมเนี่ย
ปลากระเดิดครับนี่ปลากระเดิด
ขนาดนี้ยังเอาบ่หมดเลยพี่น้องเอ้ยเอาสองถ้วยเลยเนาะยังเอาบ่หมดเลยนี่
เอาตามเลย
ยากน้ำตนเสียขี้เหงื่อพี่น้อง
เอานี่คือปลาคาบของนะครับ
อ๋อปลาคาบของปลาใหญ่สุดในโลก
ครับผม
ขนาดนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเลยครับนี่
ยังบูได้แม่น
ครับ
ยังบูถึงอันนั้นได้นี่
เอาไหม
มันแค่น้ำจิ้ม ต่อไปเป็นของแท้ครับ
ต้องไปตอนนะครับ
ว่าอยู่แค่นี้ใบอันนี้ลาย
เอาลงกลางเลย
เอาลงกลาง
ลงกลางที่ไว้เลย
ที่กล้วยผมกล้วยกล้วยบนลงกลางครับ
เอาเลยครับเอาเลย
เลย คนเลือกลายอยู่มื้อนี้ฮะก็คือมื้อวานนี้
เฮ็ดอย่างได้ทุกโอ้เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเดี๋ยวครับเตรียมพร้อมครับขอแรงขอแรงหลายคนนะครับคนนี้ผม
มุมอีกตัวนะมุมตัวอีกตัวเลย
มียาฆ่าพยาธิไม่ได้พกมาบ่
ไม่ได้เอามาแต่ว่ายาฆ่าพยาธิ
เอาเป็นน้ำเกลือมา
เราอยากเข้าไปยามันกึบเลย
เออโอเคเลย
โอเคโยฆ่าเชื้อเนาะ
เดี๋ยวไปโบนาก่อนโอ้โหงาม
รอบนี้งามงาม3-4 บ้านนี่งามงามกูบ้านเลยวะ
เดี๋ยวมันอยู่กลางนี่สักใบ
งามมากครับงามมากครับ
งามแปลว่าสวย
หลุด
คนนั้นก็เสียก่อนเสียก็เสียลงใส่น้ำน้ำไม่สอนลงใส่น้ำน้ำ
ตักน้ำน้ำ
โอ้ตักน้ำก็ได้ใบไม้ลงใส่น้ำน้ำป่าอะไรมั่ง
เอาไว้ก่อนนะ
ทำมันนั่น
เอารถรถ
มุมต้องเจ้าบุญมุมต้องเจ้าบุญ
โอ้สอน
แบบนี้มันต้องเอาคาดน้อยนะมากวาดคาดน้อย
คาดน้อยแปลว่าอย่างคาดน้อย
คาดน้อยคักว่ะเด็กน้อย
โอ้เขาเจ้าเห็นว่าเมาคอมกนี่เด้อว่า
<laughs> คนเสียอะไรหรอก จุดที่สองครับ มาถึงห้วยแล้วครับ จุดที่สองครับผม จุดนี้เขาว่า แต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละเที่ยวมันจะได้ปลาประมาณครึ่งกะละมังต่อเที่ยวนะครับ เราดูครับผม มาแล้วครับผม โอ้ย หามองลงบ่ได้ เจ็บ เจ็บหนาม
มันเลิกเด้อ
ไป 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 อย่าไป
พวกกุ้งไหลอะ กุ้งเพียบเลย
เอามาโลด เอามาโลด เอา
กินสดยังดังตัว กินสดไหม เออ ครับ กินสดได้
ครับ เที่ยวแรกมาแล้วครับ บาทแรกครับเนี่ยครับ ครับ เอา ใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็น ใจเย็น
มันสูงแล้วมันคืนมา
โอ้ย ระวัง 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 ระวัง
รอบนี้หนัก รอบนี้หนัก
เอา ดึงมานี่
เอาจากภาค
โอ้ย ปลาเลี้ยงครับพี่น้อง
เฮ้ย พูดอะ พูด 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 เอาจากภาค ทิ่ม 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 จับไปเลย จับไปเลย ทิ่มลงไป จับไปเลย
ปลาโททงก็มี
ปลาคังสะแงงก็มีไหน
ปลาโททง
สะแงงก็มี อย่าสั้นลงไป
ต่อเลยครับพี่น้อง บาทแรกบาทเดียวครับ จุดที่สอง บาทแรกบาทเดียว ตำนี้
พอเลยเมื่อเลย
โอ้
เอา Kiatnamkin รีวิวหรือเปล่านี่ เอา รีวิวหรือเปล่านี่
ปลาอะไรเขาเรียก สมทง
ปลาอะไรครับนี่ บ้านเฮาเอิ้นปลาสมทง บ้านเจ้า บ้านคำเตยเด้ ปลาหยัง ทดทง บ่
อีสานสมทง แต่ปลาบ่ ปลาหยังแต่
ภาษาไทยเนี่ย ภาษาไทยเนี่ย
ที่นี่มัน ที่ทะเลมันเสี้ยวครับบ่นี่ ปลากระทง
ปลาหาโกย
บ่ หาโกยมันปากมันบ่ยาวเด้ หาโกยอะ หาโกยปากบ่ยาวเด้ ปากบ่ยาวนะ หาโกยอะ เชี่ยวชาญเฮ็ดเลยนี่
เอา จะว่าไง
ยาฆ่าพยาธิ เอาเลย กระดกเลย อยู่ตรงนี้
เนี่ย ดึงลงไป ไว้จุ่มลง จุ่มลง ให้ปลามันไหลมา
เอา
ลงไป
เอาไป
เฮ้ย ถ่ายรูปดู เก๊ก ถ่ายกูดู เก๊ก เก๊ก ถ่ายกูดู เหตุผลที่กูปากหมา เหตุผลที่กูปากหมามันเลยเป็นแบบนี้ บ่ได้ลงน้ำฮะ เข้าใจแล้วบ่ เออ เข้าใจอยู่บัดนี้ กูรู้แล้วบัดนี้ พูด กูรู้แล้วบัดนี้
กูจะพาหมาออกจากปากมึงนะ
พอแล้ว พอแล้ว ยก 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 มาครับ
เอาแต่ลูกแต่หลานแรกนะก็ได้
เขาบอกลูกเอาหลานจะเอาไป
เอาเมีย เอาเมีย เอา ผู้ใดกล้ากิน เอานี่
มา มา
เอา
หาไข่มดแดงอยู่
ให้ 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 ให้
หาไข่มดแดงอยู่นี่ โอ้
มา มาไหน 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 เฮ้ย มาได้ มาได้ ปลาทับทวง ปลาตรงนี้มันปากแหลม นี่ เห็นไหม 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 อันดับแรกเราต้องให้ไปไหนวะ เอาเนี่ย เห็นไหม ปลาตรงนี้มันยังไม่ตายนะครับ ยังไม่ตาย เห็นไหม เห็นไหม โอเคนะ
โอ้ โอ้ กินหลีบ่นี่ ห้ามคาย ห้ามคาย ห้ามคาย
เอากำลังมา
สวย สวยครับ
เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน เอา
มา มา มา
เอาตัวนี้ก่อน เลี้ยวไป เอาตัวนี้ก่อน
งาม
จะว่ากันนะ
คนมันยังเสียทั้งคืนนี่
นี่ครับ ครับนี่
ให้ เดี๋ยวไผเฮ็ดกันเลย ได้ ไผเฮ็ด
เก็บออก
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นก็มาครับ มืออาชีพ เชี่ยวไปสุดยอดเลย
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องปลาอย่างเดียว
ทีมงานของเรามีหมดผู้เชี่ยวชาญ อันนี้
หน้ามันก็ใหญ่ด้วย
นี่ครับ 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 รอบเดียวครับนี่
เสี่ยไกรสอน เสี่ยอึ่ง โอ้ย เสี่ยคิงๆ
เอาสดๆ เอาสด
สดเลยครับ
เชี่ยวชาญเรื่องปลาครับ
สุดยอด
ปลาไม่มีขี้เหงื่อ
บาทเดียวได้เต็ม
ครับ บาทเดียวพอแล้วบ่
โอ้ บ่ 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 บ่
จุกไป จุกไป
ไว้ลงตัวนี้
ไป
บ้าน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 
เอา
เอาอีกครับ
จุกไป เอาจุกไป เอาจุกไป
ไล่มา มาเนี่ยตัวนั้น ไล่ทางน้ำมานี้
อ๋อ ยังเหลืออยู่เลยพี่น้องเอ้ย
ดึงลงไปตัวนี้
กดเลย ตุ้งตุ้ง
เอามาให้แล้วเราที่เสียอยู่แล้ว
ปัดขี้ให้เรา
ปัดเข้ามา ปัดเข้ามา
ข้าพยา อย่าข้าพยา
ข้าพยา
ใส่น้ำดู
โอ้ย บ่มีแล้ว
ปัดเข้ามา
ข้าพยา
มีแก้ว โอ้ย
แก้วยก
ใส่น้ำ แก้ว ใส่น้ำดู
เฮ้ย เฮ้ย น้ำลึกเด้อ
น้ำอย่างเดียว
ถ้าลอยน้ำก็เป็นแบบน้ำเสียเด้
เข้ามาตะคน เข้ามาตะคน ลงไปบ่ เออ เข้ามา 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 ลงมา เออ เอาดึงลงไปก่อนนะ
บ่เห็นแล้วมันคุ้นเนาะ
ดึงมาเทื่อเดียว เทื่อเดียว เทื่อเดียว ดึงมา ดึงมา
ดึงมา ดึงมา กะละมังแน่
ดึงมา บ่ลงง่ายดอก เอามาใส่ดิแม่ เอากะละมังใส่ดิ
มันเหลียวงาน ปิ้งก็บ่มีจักเม็ดมื้อนี้ มีแต่ปลาบ่
ปลาถูกๆ
ต้องพอได้สายยานะเจ้าเนาะ
ไปสุด
มือบ่ให้เอามาหา
ให้แน่ผู้ช่วยนี่มาเฮ็ดแล้ว มื้ออื่นเราไปขึ้นเฮือนบ้านผู้ใหญ่บัดนี้
เรามาต่อแทบเลยบ่ เรามาต่อแทบเลยบ่ เอาตรงนี้
มันเหมือนปลาน้ำแดง ปลาน้ำขุ่น
โอ้โห
ให้มันหลาย บ่สดจะให้มันหลาย ขี้เหงื่อหั่น
เอาเมือปันลูกปันเต้ากินก็เอาเด้อ
แก้วเที่ยวเดียว แก้วบาทเดียว ให้ได้เสียง แก้วบาทเดียวได้ครึ่งกะละมัง เอาสดๆ ก้อยเลย บ่ต้องเสียขี้เหงื่อเลย เอาแซ่บๆ เลย เอาแซ่บๆ เลย
ก้อย เอาตัวนี้ได้ก้อย
เอาแซ่บๆ เลย เอาแซ่บๆ เลย
มีประกันเงินบ่ มีประกันเงิน
มา มา นี่ลงมา ตั้งขึ้นเลยตัวนี้
ตั้งเลย ไปบ่ไป
ฮากมันฮอดอยู่แล้ว ตัวนั้นมันฮอดอยู่แล้ว ลุก ใส่ลุก
เอาขวดขึ้นมาเด้ ลองเลย
ใส่ลุก
ขวดเลยครับ เอาขวดเนี่ยเนาะ
เฮ้ย โอ้ตอนนี้บรรยากาศพี่น้อง เป็นห้วยแคบๆแต่ป่าน้อยเพื่อพี่น้องเลย ห้วยแคบๆห้วยแคบๆ
ลงแม่จริงลงแม่
ทีมงานคุณภาพครับ แผนกให้กำลังใจครับเพียบเลยที่ให้กำลังใจนะ
มีการเล่นตมนะครับ การเล่นตมนะครับ มีการเล่นตมนะครับต่อไปนี้
เริ่มเมาแล้วครับ ต่อไปเริ่มเมาแล้ว
เวียดนามสิ
เวียดนามเลย
ไม่ไหวด้วยแบบนี้
เฮ็ดน้ำหมูเป็นได้เลยล่ะ
ไม่มีเงินซื้อยาแพ้ซาเด้ ไม่มีเงินซื้อยาซาหัว
ได้มาแล้ว
อ๋อให้มันไล่มาทางนี้ ให้ปลาแบบนี้เอาสดเอาสด
เอา
บ่อันปัดเทียบไปหมด
เอาแต่ปลาไปทางเพื่อน เอาแต่ปลาไปทางเพื่อนเอง
เนี่ยพี่
เอาเมื่อก่อนนี่
เอาดับบ่ดับบ่ คิดลงมาแล้วก็เทียบเนี้ยพร้อมกันมา คิดมาแล้ว ต้องลง
โอ้จะถือ
เอาลงมาได้ไหม ดึงลงมาได้เทียบมันมาพี่หมด
เอาลงมาเอาลงมาใส่เอา
ทีเดียวเลย ใช่ต่างหากเลย
ตรงอะไรไรถุงมีบ่อยู่รถฮะถุงพลาสติกนะทุก
ลังเบียร์นะมาใส่ตัวนั้นใส่ต่างหาก
นี่ใส่นี่
เอาถุงพลาสติกมาให้ดมเลยแล้วมันเรือมา
นี่มาใส่ อันนี้มันใส่ขี้เหี้ยนี่นะ
ไปให้ยายนั้นไม่ได้บ่ไปให้ยายเลยมันก็จะพลาด
ใส่ต่างหากอันนี้
จะดูมากขนาดไหนเดี๋ยวเอาถุงนะถุงนะถุงบอกเขาจะไปเสียเอาใส่ถุงยางทำไมไปสอนกันได้
นี่บอกกองเลยว่าม้วนแหม่บัก
เสียเสีย
ตัดต่อบ่ได้เด้บักตัดลบออกบ่ได้ได้คำเดียว
เหลือง ตืดเลย เซ็นเซอร์ก็ตืดเลยนะตืดเลย
เนาะ
นักเสียเอาพูดแต่ก็ได้กินเลย
กินเลย
เอาเลยมกน้ำมกนี่
เยี่ยมอะไรก็จริงนะเยี่ยมอะไร
เอา
ว่าลงนี้บ่
ไป
บอก
มีแขกไม่ได้รับเชิญนะครับ แขกไม่ได้รับเชิญ ว้าว สุดยอดเลย โอ้โห ปลากดบ่นี่ ปลากด โอเคครับ
ตาย ตาย
เพราะฝีมือครับ จับปลาด้วยมือครับ สุดยอดครับ พี่เอกคำเตย ว้าว เที่ยวนี้มีแขกไม่ได้รับเชิญครับผม มีแขกไม่ได้รับเชิญมาแล้วคุณ อัญญาเพิ่นครับ
ยก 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 ยก
เอาไป เอาไป ตัวนั้น
ปัดมา ปัดมาทางค่อยนี่
อัญญาครับผม อัญญา แขกไม่ได้รับเชิญมาแล้ว
เอาไป เอาไป ยกดิ ดึงไปนะตัวนั้น
ปล่อยเขาทีนี้ ปล่อย ปล่อยหมด
โอ้ ใหญ่อยู่เลย เอาเบิ่งเลยก่อน
ไม่กิน ไม่กิน
เบิ่งครับ งวดนี้ครับ งวดต่อไปเป็นไงครับ
เอาควายนะครับ
เอา ปล่อย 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 มันค้ำไหน
ดูเลขครับ ดูเลขครับ
เข้าไป
รวยกันทุกคนนะครับเด้อ หมดหนี้ครับ
เดี๋ยวก็ให้เพิ่นเห็นนะแม่ มีนาหมด ล่างยังบ่เห็นเลย
มีนามี
ไร่ โอ้ย มีนาไม่ขาด
ดึงไปนะ เดี๋ยวเอามา เอาบัตรมา
ปล่อย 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 อยู่บ้านเขาถือครับ แล้วพี่เสี่ยไกรสอนก็ถือด้วยเมื่อกี้เนี่ย ถือจนหนัก
มาพี่ มาพี่ โอ้ย
กะปู กะปูต้องให้ครบคู่ขาเด้อ
ลงมา อย่าเอามาอัน
โอ้ สวยครับพี่น้อง
โอ้ ปลาเชื่อม
เดี๋ยวจะว่ากัน
ตัวนั้นเอาไว้หั่นก่อน เดี๋ยวจะว่า สดๆ ตัวนี้ ทีนี้มันก็น้อย
กะละมังเนี่ย
เอา
นี่วันนี้
นี่กะละมัง
เอา กินดิบๆ เอา กัดเลย กัด
เหี้ย เหี้ย ภาษาอีสานแปลว่ามันหก มันหาย ไม่ได้ด่า ยกเนี่ยหามึงแน่แน่แน่ โอ้ย เออ หัดไว้ เวลาจะเลี้ยงว่ามึงยามเท่าหัน
เนี่ยปลาอะไร เนี่ยปลาอะไรเนี่ย
ปลาขอน ปลาเยี่ยมเวียปลา หนองขอนขว้าง หามันเหี้ยทั้งมึงไอ้บอกจกตายจังเด้ โอ้ย
อันนี้ธงยังนี่ ไม่ธงว่าจะมีวะเนี่ย
โอ้ ลูกการยาง
เออ ลูกการยาง
ตัก ตักเลย อ้าง อ้างมา
ตักมาเลย
สั่งมาพิเศษจากเกาหลีครับ
อยู่เมืองไทยนี่
โอ้โห เจ๊แกสอนรับเลยครับ สุดยอด ปกติบ่เคยปะร้านก๋วยเตี๋ยวมาเด้ มื้อนี้
อันนั้นมันใกล้สิเจ๊งแล้วเพิ่นเลยปะ ฮะ มันใกล้สิเจ๊งแล้วเพิ่นเลยปะมา
ลงเลย
โอ้ย มีคนแก้ต่างให้อยู่ โอ้ย ยังว่ามันใกล้สิเจ๊งแล้ว
ไม่มีเจ๊งครับ เจ๊ไกสอน 100 ล้านครับ
โอ้โห รีโว
รีโว
คือว่าละกินขี้กระช่างมัน แม่นบ่
เอ้ย คำเตยด้วยครับ
โอ้ บัตรหลายอยู่เด้นี่ งามเด้นี่ ตอนอยู่นี่ก็ได้ ตั้งหลาย
รัดกับแม่รัดเลย ช่วยรัดกับแม่
เอาบ่
รัดกับแม่นี่
พูด พูด พูดนะ พูด ตัวพูด ไหนตัวพูด ตัวพูด ตัวพูด
รัดเอา รัดเอา
ว้าว
รัดได้
งามเว้ย โอ้ย
เอาไว้นี่
เอาเลย ว้าว โอ้ แมลงมาใส่จะเอาเมือปันลูกปันเมียกินก็เอาเด้อครับเด้อ
เอาเด้อ ลูกมัน เครียดอยู่ตลอดทางเลย เขาสิถ่ายโป้หัว แล้วเพื่อว่าสิถ่ายโป้หัวลุงนี่กับลูกกูผมเครียดเลย
ฮะ
โอ้ย เขาเจ้าตักเมือมาหลาย ตักไปดิ เบียร์อยู่ไสเบียร์ หมดแล้วยัง
เอาไปรอบสุดท้าย
หมดแล้วยังที่เอามาล้างนี่ เมื่อกี้มันยัง
ไป ไปรอบสุดท้าย
เอายังค่ะ
โอ้โห ดูดิโชว์ โอ้ย ปลาหยัง โอ้ ปลาหยัง